หลายคนอาจจะแปลกใจนะครับว่าพี่โก้เนี่ยใช้กล้อง EOS R3 ได้คล่องตัวได้ยังไงนะครับ เพราะว่าในฐานะคนรีวิวเนี่ยพี่โก้จะต้องเปลี่ยนกล้องไปมานะครับคำตอบอยู่ที่กล้อง Canon EOS R3 เนี่ยมันสามารถปรับการทำงานของกล้องเนี่ยให้เป็นแบบที่เราต้องการได้ อยากให้ปุ่มไหนทำอะไรเนี่ยปรับได้หมดเลยครับ
หากนับปุ่มและก็วงแหวนต่างๆ บนตัวกล้องและเลนส์นะฮะรวมกันเนี่ยมากกว่า 40 ตำแหน่ง สามารถปรับการทำงานให้เข้ากับเราได้แทบทุกปุ่มเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถเก็บค่าการปรับตั้งการทำงานของปุ่มต่างๆเนี่ยลงการ์ดนะครับ ถ้ามีใครเอากล้องเราไปใช้ หรือมีใครอยากเซตกล้องแบบที่พี่โก้ใช้งานนะครับ ก็แค่เอาค่า setting ที่เก็บไว้นะครับ ไปโหลดกลับมา เท่านี้ค่าทั้งหมดก็จะกลับมาเหมือนเดิมเลย
ดังนั้นนะครับในตอนนี้เนี่ยเราจะไปเรียนรู้วิธีการเซตการทำงานของกล้อง Canon EOS R3 ว่าเซตอะไรได้บ้าง และควรจะเซตแบบไหนให้กล้องเนี่ยทำงานได้อย่างที่เราต้องการครับ
เริ่มตั้งแต่ Setting 4 ระบบ Eye Control Focus หลังจาก Calibrate แล้วนะครับ สามารถเซฟลงการ์ดได้เลย การเซฟเนี่ยจะเซฟทุก Setting ทั้งหมดนะครับ ถ้าไม่เอาค่าไหนก็สามารถลบออกเฉพาะค่านั้นได้ หน้าจอถ่ายภาพเวลากดปุ่ม Q จะเห็นมีเมนูการทำงานด้านข้างนะฮะ ตรงนี้เราสามารถจัดได้ เอาระบบที่เราใช้บ่อยมาไว้ อะไรที่ไม่ได้ใช้ก็เอาออกไป ไปที่ Camera 8 Customize Quick Control Edit Layout ก่อนออกอย่าลืมเซฟการจัดเรียงเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถรีเซ็ตค่าใหม่ได้ Clear All Item ให้เป็นหน้าว่างๆ หรือจะจัดเรียงใหม่ก็ได้เลย Camera Setting 4 Direction to Set TV AV ตรงนี้เราสามารถปรับทิศทางการหมุนของวงแหวนตามความเคยชินได้เลยนะครับ ว่าจะให้หมุนซ้ายหรือหมุนขวา Customize Dial ตรงนี้เราสามารถปรับทิศทางตามความเคยชินได้เลย ว่าจะให้หมุนซ้ายหรือขวา แล้วก็ให้มันทำหน้าที่อย่างไร อย่างพี่โก้ตั้ง Main Dial เป็น Shutter Dial 2 เป็นช่องรับแสง Quick Control Dial เป็นความไวแสง แล้ว Control Ring เป็นชดเชยแสง Customize Button เป็นการตั้งการทำงานของปุ่มและวงแหวนต่างๆ ให้เหมาะกับนิสัยและก็การใช้งานของเรานะครับ ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ ซึ่งสามารถตั้งได้ทั้งหมดเนี่ย 14 จุดด้วยกันนะครับ ลองไปดูแต่ละจุดกัน ตำแหน่งแรกคือปุ่มกดชัตเตอร์นะครับ เลือกได้ว่าจะกดแล้วโฟกัสวัดแสง และให้จุดโฟกัสเคลื่อนตามการมองในระบบ Eye Control AF กดแล้วโฟกัสวัดแสง แต่จุดโฟกัสเนี่ยไม่เคลื่อนตาม Eye Control AF วัดแสงอย่างเดียว ล็อกค่าแสง ปกติพี่โค้ชจะตั้งแบบที่ 1 นะครับ โฟกัสวัดแสงแล้วก็ให้ Eye Control AF ทำงานเพื่อใช้ศักยภาพของ Canon EOS R3 ให้เต็มที่ ปุ่มต่อต่อมาเนี่ยจะสามารถตั้งการทำงานได้เยอะมากนะครับ แต่ละปุ่มเนี่ยจะมีตัวเลือกการปรับตั้งไม่เท่ากัน ขึ้นกับตำแหน่งแล้วก็การทำงานของปุ่มนั้นๆ มีตั้งแต่ 2 ตัวเลือกไปจนถึงกว่า 50 ตัวเลือกนะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ 80 กว่าตัวเลือกเลยทีเดียว ดังนั้นเราจะต้องคิดล่วงหน้าก่อนนะครับว่าอยากให้ปุ่มไหนเนี่ยทำอะไร โดยดูลักษณะการใช้งานแล้วก็สไตล์การถ่ายภาพของเรา ไปดูตัวเลือกทั้งหมดก่อนว่ามีอะไรให้เลือกได้บ้าง ตั้งเป็น Movie Recording กดเพื่อบันทึกวิดีโอนะครับ แนะนำให้ใช้เวลาอยู่ในโหมดภาพนิ่ง แล้วต้องการถ่ายวิดีโอทันที เราจะไม่ต้องสวิตช์ไปที่โหมดวิดีโอ ตั้งเป็น AF Stop กดค้างเพื่อหยุดโฟกัสนะฮะ แนะนำไว้ใช้ในโหมด Servo แล้วเราต้องการให้กล้องเนี่ยหยุดหาโฟกัส เช่นแบบคนวิ่งอยู่แล้วอยู่ดีหยุดกับอยู่กับที่ตรงนั้นเลยเนี่ย เราก็ไม่ต้องการให้กล้องโฟกัสต่อ เราก็สามารถที่จะกด stop ได้ ตั้งเป็น AE Lock AF Stop กดค้างเพื่อหยุดวัดแสงและโฟกัสนะฮะ แนะนำให้ตั้งปุ่มนี้เนี่ยตอนถ่ายภาพอัตโนมัติ หากเราต้องการล็อกค่าแสงไม่ให้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แล้วก็วัตถุแบบจากเคลื่อนไหวอยู่ดีมาหยุดนิ่งเนี่ยเราสามารถล็อกได้เลย ตั้งเป็น AF Point Selection นะครับ กดเพื่อเลือกพื้นที่จุดโฟกัส ตั้งเป็น Set AF Point to Center นะฮะ กดเพื่อให้พื้นที่จุดโฟกัสเนี่ยมันกลับมาอยู่ที่ตรงกลางภาพ ตั้งเป็น Direct AF Area Selection กดแต่ละครั้งเนี่ยเพื่อปรับรูปแบบพื้นที่โฟกัส ตั้งเป็น One Shot AF Servo AF เราจะกดเพื่อเปลี่ยนจากการโฟกัสทีละภาพเป็นโฟกัสต่อเนื่อง ตั้งเป็น Eye Control เราจะกดเพื่อเปิดปิดระบบ Eye Control ตั้งเป็น Eye Detection นะครับ กดเพื่อเปิดปิดระบบโฟกัสตรวจจับดวงตา ตั้งเป็น Focus Mode นะครับ เพื่อสลับ Auto Focus กับ Manual Focus นะฮะ ใช้ได้กับเลนส์บางตัวที่ไม่มีสวิตช์ที่ตัวเลนส์ ตั้งเป็น Peaking เปิดปิดระบบ Peaking Focus นะครับ เอาไว้ช่วยเวลาเราโฟกัสแบบ Manual ตั้งเป็น Focus Guide นะครับ ใช้เปิดปิด Focus Guide เวลาเราโฟกัสแบบ Manual ตั้งเป็น AE Lock นะครับสำหรับล็อกค่าแสงแบบกดค้างไว้นะฮะ ถ้าปล่อยเนี่ยมันจะปลดล็อกค่าแสง ตั้งเป็น AE Lock Hold นะครับ เราจะสามารถล็อกค่าแสงแบบกดทีหนึ่งมันจะล็อกแล้วกดอีกครั้งหนึ่งเพื่อปล่อย ตั้งเป็น AEAF Lock นะครับ กดเพื่อล็อกค่าแสงแล้วก็ล็อกระยะชัดทีเดียวเลย ตั้งเป็น Release AE Lock นะครับ ใช้ในการกดเพื่อปลดล็อกค่าแสงนะครับ ในกรณีที่เราตั้งปุ่มหนึ่งเป็นปุ่มล็อกแสง แล้วก็ตั้งอีกปุ่มหนึ่งเป็นปุ่มล็อกปลดล็อกค่าแสง ตั้งเป็น ISO Speed นะครับ ใช้ในการปรับตั้ง ISO ตั้งเป็น Flash Function Setting นะครับ กดเพื่อเข้าไปตั้งระบบการทำงานต่างๆของ Flash นะฮะ โดยตั้งที่ตัวกล้อง ตั้งเป็น Flash Firing ใช้กดเพื่อยิงแสงแฟลชนะครับ เอาไว้เช็คการทำงานของแฟลชว่ามันทำงานไหม ตั้งเป็น FE Lock ล็อกแสงแฟลชนะครับ ใช้เวลาที่เราต้องการวัดแสงแฟลชจากตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะครับ แล้วล็อกค่าแสงตรงนั้นไว้ ตั้งเป็น Dial Function Setting นะครับ ใช้ในการเปิดเมนูตั้งค่าการทำงานของ Dial Function ตั้งเป็น Cycle Between the Set Function นะครับ ใช้เปลี่ยนระบบการทำงานของ Dial Function ไปทีละแบบ ตั้งเป็น Maximize Screen Brightness นะครับ ใช้เปิดแสงสว่างของจอ LCD สูงสุดนะฮะ ใช้เวลาดูภาพกลางแดดจะจัดมันจะเพิ่มความสว่างแต่ว่าเป็นชั่วคราวนะครับ ตั้งเป็น Screen Off นะฮะ ใช้ปิดจอ LCD เวลาที่ไม่ต้องการให้แสงจากจอ LCD หลังไปรบกวนนะฮะ เช่นเวลาที่เราถ่ายภาพในที่มืดแล้วไม่ต้องการให้กวนคนอื่น ถ่ายในห้องประชุม ถ่ายดาว ถ่ายกลางคืนอะไรพวกนี้ ตั้งเป็น LCD Panel Illumination นะครับ ใช้ตั้งระดับความสว่างของจอ Mini LCD ตั้งเป็น LCD Panel Info Switching นะครับ ใช้เปลี่ยนข้อมูลในจอ Mini LCD ตั้งเป็นโหมดเพื่อเลือกระบบถ่ายภาพ ตั้งเป็น Silent Shutter Function นะฮะ ใช้เปิดปิดระบบฟังก์ชันชัตเตอร์เงียบ ตั้งเป็น Switch Focus Controlling นะครับ ใช้สลับแหวนปรับโฟกัสกับแหวนควบคุม ตั้งเป็น Depth of Field Preview นะครับ DOF ใช้กดปุ่มเพื่อเช็คระยะชัดลึก ตั้งเป็น Auto ใช้รีเซ็ตค่าที่เลือกไว้ใน FV Mode ตั้งเป็น All Auto ใช้รีเซ็ตค่าชัตเตอร์ช่องรับแสง Quick Control Screen ใช้เป็นปุ่ม Quick Control ตั้งเป็นปุ่ม Magnify Reduce ใช้ในการขยายภาพย่อภาพ ตั้งเป็น Image Replay นะครับ ใช้ในการดูภาพ ตั้งเป็น Magnify Image During Playback นะครับ ใช้ขยายภาพในโหมดดูภาพ ตั้งเป็นเมนูฮะใช้ในการเปิดเมนูกล้อง ตั้งเป็น Image Size Selection นะฮะใช้เลือกขนาดภาพ ตั้งเป็น One Touch Image Quality Setting นะครับ ใช้เลือกระดับคุณภาพไฟล์นะฮะเลือก 1 ภาพแล้วมันจะเปลี่ยนกลับไปปกติ ตั้งเป็น One Touch Image Quality Hold นะครับ ใช้เปลี่ยนระดับคุณภาพซึ่งมันจะไม่เปลี่ยนกลับนะฮะ ตั้งเป็น Cropping Aspect Ratio นะครับ ใช้เลือกอัตราส่วนแล้วก็การ crop ภาพ ตั้งเป็นปุ่ม Drive Mode นะครับ ใช้เลือกระบบถ่ายภาพต่อเนื่อง ตั้งเป็นปุ่ม Auto Lighting Optimizer นะฮะ ใช้ในการปรับค่าแสงให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติ ตั้งเป็นปุ่ม Manual High Frequency Anti Flicker Shoot นะครับ ใช้เลือกค่าความเร็วชัตเตอร์แบบละเอียดเมื่อเราเปิดระบบ High Frequency Anti Flicker ตั้งเป็นปุ่ม White Balance นะครับ ใช้ในการตั้งสมดุลสีของแสง ตั้งเป็นปุ่ม Picture Style นะครับ เอาไว้ตั้งสีในโหมด Picture Style ตั้งเป็นปุ่ม Touch Shutter นะครับ ใช้สั่งถ่ายภาพลั่นชัตเตอร์โดยการแตะที่สกรีน ตั้งเป็นปุ่ม Protect นะครับ ใช้ในการล็อกภาพ ตั้งเป็นปุ่ม Rating นะครับ เอาไว้ใช้ตั้งคะแนนภาพ หรือเอาไว้ใช้ในการคัดแยกภาพ ตั้งเป็นปุ่ม Record Function บวก card folder select นะครับ ใช้ในการเลือกรูปแบบการบันทึกข้อมูลลงการ์ดแล้วก็การตั้งโฟลเดอร์ ตั้งเป็นปุ่ม create folder นะครับ ใช้ในการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ ตั้งเป็นปุ่ม switch between viewfinder and screen นะครับ ใช้สลับการทำงานระหว่างช่องมองภาพกับหน้าจอ LCD ตั้งเป็นปุ่ม network setting นะครับ ใช้ตั้งค่าการทำงานของ network ตั้งเป็นปุ่ม magnify reduce button นะครับ ใช้ในการขยายแล้วก็ย่อภาพ ตั้งเป็นปุ่ม play กดเพื่อดูรูปในการ์ด ตั้งเป็นปุ่ม info นะครับ ใช้ในการกดเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม ตั้งเป็นปุ่ม erase button กดเพื่อลบภาพ ตั้งเป็นปุ่ม rate นะครับ กดเพื่อตั้งคะแนนให้กับภาพ ตั้งเป็นปุ่ม no function นะครับ คือไม่ใช้งาน Metering and AF Start นะครับ ตั้งให้ปุ่มเนี่ยทำหน้าที่วัดแสงแล้วปรับความชัดโดยอัตโนมัตินะฮะ โดยเราสามารถตั้งล่วงหน้าได้ว่าต้องการให้ระบบเนี่ยทำงานแบบไหนบ้างนะครับ โดยที่เราเข้าไปที่ปุ่ม Info แล้วไปตั้งการทำงานเอาไว้ก่อน ตั้งเป็น Start Stop Tracking นะครับ สั่งให้เริ่มแล้วก็ยกเลิกการจดจำและติดตามวัตถุในระบบ tracking นะครับ ใช้ในการถ่ายภาพต่อเนื่องร่วมกับ subject tracking ตั้งเป็น direct point AF selection นะครับ ตั้งให้เลือกจุดโฟกัสโดยตรง ตั้งเป็น direct point select during meter นะครับ ใช้ในการเลือกจุดโฟกัสนะครับ ระหว่างที่เราวัดแสงด้วย ตั้งเป็น switch to register AF point นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะตั้งจุดโฟกัสล่วงหน้าเอาไว้ก่อนนะครับ ซึ่งเราไปกดปุ่ม info เพื่อเข้าไปตั้งการทำงานเอาไว้ พอเรากดปุ่มนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะเข้าไปใช้จุดโฟกัสนะครับ ที่เราตั้งเอาไว้ล่วงหน้า เอาไว้ใช้ในกรณีที่เราต้องการย้ายจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งแบบอย่างรวดเร็วทันทีทันใดโดยที่เราแบบไม่สวิชอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ไปใช้touch screen อะไรพวกเนี้ย ตั้งเป็น switch to register AF function นะครับ ตั้งให้เปลี่ยนไปใช้ระบบโฟกัสที่ตั้งไว้ล่วงหน้า ซึ่งเราต้องกดปุ่ม info เพื่อไปตั้งระบบโฟกัสต่างๆ ล่วงหน้าเอาไว้ก่อน ในระบบนี้เนี่ยเราสามารถตั้ง subject tracking ที่แตกต่างออกไปนะครับ เช่นปกติเราตั้งเป็น people แล้วตั้ง register AF function เป็น animal พอเราเปลี่ยนจากถ่ายคนมาถ่ายสัตว์เนี่ย เราไม่ต้องเข้าไปเมนูเพื่อเปลี่ยนนะฮะให้เสียเวลาละ แค่กดปุ่มที่ตั้งเป็น switch to register AF function เนี่ย มันก็จะเข้าไปที่ animal tracking เลย มันทำให้เราสามารถใช้ระบบ tracking 2 ชนิดที่แตกต่างกันได้โดยการกดปุ่มเท่านั้นเอง Move AF Point Start AF by Eye Control นะครับ ตั้งเพื่อเปิดให้กล้องโฟกัสในจุดที่ตามองนะครับ เวลาใช้ฟังก์ชันนี้เนี่ยเราจะต้องมองใกล้เคียงตำแหน่งที่ต้องการนะครับ อันนี้calibrate สายตาไว้ดีๆนะครับ แล้วก็แนะนำให้ใช้โฟกัสแบบโซนมันจะใช้งานได้สะดวกแล้วก็ง่ายกว่าโดยเฉพาะในช่วงแรกๆที่เรายังไม่ชำนาญนะฮะ Eye Detection AF นะครับ ใช้เปิดปิดระบบโฟกัสดวงตา Exposure Compensation Hold Button Turn Dial นะครับ ตั้งให้เป็นปุ่มชดเชยแสง โดยการใช้งานเนี่ย เราต้องกดปุ่มค้างเอาไว้แล้วหมุนวงแหวนเพื่อปรับค่า Set ISO Speed Hold Button Turn Dial ตั้งเป็นปุ่มปรับความไวแสงนะครับ โดยการกดปุ่มค้างแล้วหมุนวงแหวนปรับค่า Zebra เปิดปิดการเตือนแสงมากเกินไป โดยใช้ตารางแนวทะแยงแบบ Zebra นะครับ Short Press LCD Illumination Long Press LCD Info Switch นะครับ กดสั้นๆเพื่อปรับความสว่างของจอ LCD แล้วก็กดยาวเพื่อเปลี่ยนการแสดงข้อมูลของจอ LCD Short Press LCD Info Switch Long Press LCD Illumination นะครับ กดสั้นๆเพื่อเปลี่ยนการแสดงข้อมูลของจอ LCD แล้วก็กดยาวเพื่อปรับความสว่างจอ LCD Switch to Custom Shooting Mode นะครับ กดเพื่อเข้าสู่ระบบถ่ายภาพแบบ Custom ที่เราตั้งไว้ล่วงหน้า เอาไว้ใช้เวลาที่เราจะเปลี่ยนโหมดถ่ายภาพแบบกระทันหันนะครับ เช่น เปลี่ยนถ่ายภาพจาก Stop Action เป็นแพนกล้องอะไรเงี้ย ซึ่งการทำงานมันจะต่างกันเยอะมากนะครับ เราสามารถตั้ง Custom โหมดไว้ล่วงหน้านะครับ พอเรากดปุ่มนี้ปุ๊บมันก็จะเข้าไปเลย มันจะเร็วกว่าการที่เราไปนั่งเปลี่ยนค่าทีละค่านะครับ Register Shooting Function กดเพื่อเข้าสู่ระบบถ่ายภาพต่างๆ ที่ได้ตั้งไว้ล่วงหน้านะครับ โดยตั้งปุ่ม Info แล้วก็ตั้งการทำงานต่างๆล่วงหน้าเอาไว้ พอกดปุ่มที่ตั้งเอาไว้เนี่ยมันจะเรียกการทำงานต่างๆ ที่เราตั้งขึ้นมานะครับ OVF Simulation View Axis นะครับ ตั้งเพื่อให้มันจำลองเป็นการทำงานของ EVF เนี่ยจำลองให้เป็น OVF นะครับ Power Off นะครับตั้งให้ปุ่มเป็นปุ่มปิดการทำงานของกล้อง Unlock ตั้งให้ปุ่มยกเลิกการล็อกปุ่มควบคุมต่างๆนะครับ ต่อมามีปุ่มทั้งหมด 12 ปุ่มให้ตั้งการทำงานทั้งภาพนิ่งและวิดีโอนะฮะ เรามาดูว่ามีปุ่มไหนที่ตั้งได้บ้าง แล้วก็พี่โกตั้งเป็นอะไร ปุ่มกดชัตเตอร์นะครับ ตั้งให้โฟกัสวัดแสงแล้วก็ใช้ Eye Control AF ปุ่ม Movie Shooting Button นะครับ อันนี้ตั้งเป็นถ่ายวิดีโอ ปุ่ม Multi Function 1 นะครับ อันนี้พี่โกตั้งเป็น Dial Function เอาไว้เปลี่ยน Dial ให้เหมาะกับการทำงานในตอนนั้นนะครับ ส่วนในโหมดวิดีโอก็เอาไว้เปิด Peaking ปุ่ม Multi Function 2 นะฮะ อันนี้ตั้งให้เป็นเปิดปิด Focus Tracking ปุ่ม LCD Illumination นะครับ อันนี้ตั้งเอาไว้ปรับความสว่างแล้วก็เปลี่ยน Info ที่จอนะฮะ มีเปลี่ยนอยู่เรื่อย ปุ่มโหมดนะครับ อันนี้เหมือนเดิมคือตั้งไว้เปลี่ยนระบบถ่ายภาพ ปุ่ม AF on นะครับ อันนี้ตั้งให้ขยายภาพเวลาใช้ Manual Focus กับ One Shot นะครับ บางคนอาจจะตั้งให้มันแบบเปิดระบบโฟกัสอันนี้แล้วแต่สะดวกนะครับ ไม่จำเป็นต้องตั้งเหมือนกันนะครับ ปุ่ม Smart Controller นะครับ อันนี้พี่โก้ตั้งให้เปลี่ยนพื้นที่จุดโฟกัส ปุ่ม AE Lock Button นะครับ อันนี้ตั้งให้ล็อกค่าแสงแฟลชในโหมดวิดีโอเนี่ยก็ตั้งให้เปลี่ยนเป็นAF MF นะครับ เปลี่ยน Auto Focus กับ Manual Focus ปุ่ม AF Point Button นะครับ อันนี้พี่โกตั้งให้ใช้เลือกรูปแบบพื้นที่โฟกัส ส่วนวิดีโอเนี่ยเอาไว้ตั้ง rate นะครับ เอาไว้ตั้งคะแนนไว้เวลาคัดเลือก footage ปุ่ม DOF Preview Button นะครับ ก็ภาพนิ่งก็เอาไว้เช็คชั้นลึกนะฮะ ส่วนในวิดีโออันนี้ไว้เปิดปิด zebra ปุ่ม Lens Function Button นะครับ ก็คือปุ่มฟังก์ชันที่ตัวเลนส์นะฮะ อันนี้ปกติถ้าภาพนิ่งก็เอาไว้เลือกพื้นที่โฟกัสนะครับ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะตั้งให้มันเป็น Stop Focus นะครับ เอาไว้แบบเวลาถ่ายนกอะไรเงี้ย พอนกมันนิ่งปุ๊บก็กดปุ่มนี้ ปุ่ม Set นะครับ เอาไว้เปิดปิด Eye Control Focus ปุ่ม Multi Controller นะครับ อันนี้พี่โก้ตั้งให้เอาไว้ย้ายจุดโฟกัส เมื่อเราตั้งการทำงานทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ สามารถเก็บค่าการทำงานทั้งหมดลงการ์ดแล้วก็เรียกกลับมาใหม่ได้ภายหลัง หรือโอนการปรับตั้งเนี่ยไปยังกล้องอื่นๆได้อีก โดยไปที่ Setting 5 Save Load Camera Setting on Card Save to Card กด Info หากอยากตั้งชื่อค่า Setting หากจะเรียกก็ Load from Card มันจะขึ้นค่า Setting มาให้ เรียกได้เลยว่าจะเอาค่า Setting ไหนมาใช้งาน เราสามารถตั้งระบบการถ่ายภาพและระบบการทำงานต่างๆของกล้องเอาไว้ล่วงหน้า ไม่ว่าจะเป็นระบบถ่ายภาพโฟกัสวัดแสงหรืออื่นๆทั้งหมดนะครับ แล้วเก็บเข้าไว้ในโหมด C1 C2 แล้วก็ C3 แยกออกจากกันได้เลย โดยตั้งระบบการทำงานทั้งหมดให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นไปที่ Setting 5 Custom Shooting Custom Shooting Mode Register Setting เลือกว่าจะให้อยู่ในโหมดไหนนะครับ C1 ถึง C3 แล้วก็เลือก ตอบโอเค กล้องก็จะเก็บค่าการทำงานต่างเอาไว้ สมมุติว่าพี่โก้แยกตั้งค่ากล้องเอาไว้นะครับ 3 แบบ C1 ถ่ายวิว C2 ถ่าย action C3 ถ่ายแฟลชอะไรอย่างเงี้ย เวลาใช้งานก็เรียกออกมาได้เลย ไม่ต้องไปตั้งไล่ทีละฟังก์ชันใหม่อีก อันนี้สะดวกมากๆนะครับ ที่สำคัญคือเมื่อเก็บค่าการทำงานต่างๆไว้ในการ์ดเนี่ย หาก format ค่าที่จำไว้จะหายไปนะครับ แนะนำให้เอาการ์ดเล็กๆ ที่ไม่ได้ใช้งานมาเป็นการ์ดที่เก็บค่า setting แล้วแยกออกเป็น backup ไว้นะครับ จะเอาไว้ในคอมด้วยก็ได้หากไม่อยากไปตั้งบ่อยๆ แล้วก็กลัวหาย ต่อมาคือตั้งการทำงานการเก็บข้อมูลลงการ์ดและโฟลเดอร์ โดยไปที่ Setting 1 Record Function บวก Card Folder Select อันแรกนะครับ ภาพนิ่งและวิดีโอ Separate คือแยกการบันทึกข้อมูลระหว่างภาพนิ่งและวิดีโอ Disable คือไม่แยก Enable คือแยกนะครับ ภาพนิ่ง Rec Option มี Standard ปกติ Auto Switch Card นะครับ เปลี่ยนตำแหน่งการ์ดเก็บข้อมูลอัตโนมัติเมื่อการ์ดเต็ม Rec Separate นะครับ แยกการบันทึก Rec to Multiply บันทึกซ้ำแบบ Backup ในโหมดภาพวิดีโอนะครับ Rec Option มี Standard ปกติ Auto Switch Card นะครับ เปลี่ยนการ์ดเก็บข้อมูลอัตโนมัติ แล้วก็แยกการ์ด 1 เป็น RAW 2 เป็น MPEG-4 ในกรณีที่บันทึก 2 การ์ดแยกออกจากกัน อันนี้แนะนำให้ใช้การ์ดที่ความเร็วสูงนะครับ ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาได้ Rec to Multiple บันทึกซ้ำแบบ Backup นะครับ การ์ด 1 กับการ์ด 2 เหมือนกัน ภาพนิ่ง Record and Play นะครับ เลือกการ์ดบันทึกภาพนิ่ง เลือกได้ว่าจะเอาการ์ด 1 หรือการ์ด 2 ภาพวิดีโอนะครับ Record and Play เลือกการ์ดได้ว่าจะเอาการ์ด 1 หรือการ์ด 2 เช่นกัน โฟลเดอร์ เลือกโฟลเดอร์หรือสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะฮะซึ่งเราสามารถตั้งชื่อโฟลเดอร์ได้ด้วย ปกติพี่โก้จะตั้งภาพนิ่งและวิดีโอให้ไปใช้การ์ดหนึ่งก่อนเพราะเป็นการ์ดที่ความเร็วสูงสุด แล้วก็เลือกเป็น Auto Switch Card
ตรงนี้นะครับพี่โก้แนะนำให้เซตค่าให้เป็นแบบที่เราใช้งานได้ถนัดแล้วก็ชอบนะครับเซตไว้ให้หมดเลยครับ C1 C2 C3 มีอะไรเซตใส่ไว้ให้หมด แล้วก็อย่าลืมเซฟใส่การ์ดเอาไว้นะครับเผื่อวันหน้ามีใครมาเล่นกล้องเรานะครับ หรือว่ามีใครแบบอยากได้ค่าที่เราเซตเอาไว้ไปใช้งานเนี่ย เราก็สามารถแบ่งปันได้ด้วยเช่นกันนะครับ